ที่มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ได้มีการจัดพิธีรำลึกเชิดชูเกียรติทหารเนื่องในวันทหารผ่านศึกค่ะ โดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ ตรงกับวันที่ สาม กุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะ ซึ่งจากตรงกับวันทหารผ่านศึกทางมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง จัดพิธีรำลึกเชิดชูเกียรติทหารหารโดยมีพลตรีวรพลวรพันธ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ในฐานะหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสงขลาค่ะ เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน และก็ผู้แทนหน่วยงานต่างๆค่ะเข้าร่วม ณ บริเวณค่ายเสนานรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ โดยในช่วงเช้าได้มีพิธีวางพวงมาลาบริเวณอนุสาวรีย์พลเอกหลวงเสนานรงค์ และก็พิธีสวนสนามเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึก โดยมีทหารประจำการรอ ห้าพันหนึ่ง ชมรมสายใจไทยจังหวัดสงขลาสตูล พัทลุง รวมไปถึงสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดสงขลา ชมรมข้าราชการตำรวจนอกประจำการจังหวัดสงขลา สมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสงขลาค่ะ สมาคมรวมไปถึงในพื้นที่จังหวัดพัทลุง และสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสตูลเข้าร่วม สำหรับวันทหารผ่านศึกนะคะ ตรงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ของทุกปี เนื่องจากว่าเป็นวันที่รัฐบาลได้จัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เพื่อให้เป็นหน่วยงานถาวรทำหน้าที่ให้การสงเคราะห์แก่ทหารผ่านศึก และก็ครอบครัวทหารผ่านศึกโดยตรง โดยได้มีการร่างพระราชบัญญัติองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และก็มีการประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษา จึงถือว่าวันนี้เป็นวันทหารผ่านศึกตลอดมา เดี๋ยวเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันทหารผ่านศึก เมื่อวานนี้ลองไปฟังกันดูค่ะ
พี่น้องฐานผ่านศึกเรานี่เข้มแข็งครับไม่มีเป็นลมเลยนะฮะอาจารย์อาจารย์ไก่
วันนี้นะ ก็รู้สึกภูมิใจ และก็ดีใจนะ
ขออนุญาต
ไม่มี
เพราะว่า
ชื่นชมทุกท่านนะคะ
ครับ
ผมเป็นทหารที่ได้รับใช้ชาติ
ท่านเข้มแข็งมากๆเลยนะคะ
บางท่านอายุอานามก็หกสิบกว่าเจ็ดสิบกว่าก็มีนะครับ
และก็เมื่อปีสองพันห้าร้อย
ใช่ค่ะวันนี้เราขออนุญาตสดุดีนะคะความกล้าหาญของพวกท่าน
สิบสาม ได้ไปร่วมรบที่ สงครามเวียดนามนะครับ
นะคะที่ได้เสียสละต่อแผ่นดินไทยนะคะ
แล้วก็ได้รับ เหรียญชัยอันนี้มานะครับรู้สึกภูมิใจ
มี สามารถดูแลนะคะ
เพราะเราเป็นผู้ชาย
ผืนแผ่นดินไทยนะคะให้ลูกหลานได้
ได้รับใช้ชาติ พอเกษียณอายุไปแล้วก็ผมก็เบนเบนเบนเข็มนะ
มีที่ยืนกันในทุกวันนี้นะคะก็ต้องกราบ
ครับ
ก็คิดว่ายังไงจะได้
ขอบพระคุณในคุณงามความดีนะคะของทุกท่าน
ทำประโยชน์ให้กับแผ่นดินประเทศชาติ
นะคะ
นี่จากสตูลนะครับนี่ที่เห็นอยู่นี่สตูล
นะ กับสังคม กับส่วนรวม
สตูลตื่นตั้งแต่ตีสี่หัวรุ่งนะครับ
เลยก็ไปจัดตั้งโรงเรียนขึ้น
ตีสี่หัวรุ่งใช่ไหมคะพร้อม
ไม่ อ่าครับ
ชื่อว่าโรงเรียน
พิธีกรเลยค่ะ
ครับพร้อมกัน
ขวัญเกื้อ เพราะผมคิดอยู่เสมอว่า
วันนี้ไม่ต้องตัดยางกันสักวันนะครับคือ
คนจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ
ไม่ต้องโหลยาง
ใช่ค่ะ
ประเทศชาติจะ
ครับมา
เป็น
เจริญหรือไม่
ร่วมงานกันหมด
มาร่วมงานนะคะเรา
เจริญ นะ มันอยู่ที่การศึกษา
ขอสดุดีนะคะวีรกรรม
ค่ะ บุคคลเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะปัจจุบันนะคะ ก็จะอยู่ในข้าราชการที่เสร็จสิ้นเรื่องของการรับราชการทหารกันไปแล้วค่ะ แต่ว่ากองทัพก็ยังคงให้ความสำคัญ และก็ทำหน้าที่ดูแลอยู่นะคะ